รายงานกิจกรรมงานบุญประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของศูนย์ปฏิบัติธรรมโอมาน ศูนย์ปฏิบัติธรรมโอมานเริ่มต้นปีใหม่ด้วยการจัดให้มีบุญทอดพระป่าธรรมชัย และเปิดโอกาสให้สาธุชนได้สั่งสมบุญตั้งแต่ต้นปี ทั้งการทำทาน รักษาศีล และปฏิบัติธรรมอย่างครบถ้วน สาธุชนชาวไทยได้ถือโอกาสนี้ สังสรรค์รับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน และมีการจับฉลากแลกเปลี่ยนของขวัญซึ่งกันและกันเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ด้วย งานบุญพิเศษในเดือนกุมภาพันธ์ ในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ เป็นวันคล้ายวันสถาปนาศูนย์ปฏิบัติธรรมโอมานครบรอบหนึ่งปี ศูนย์จึงได้จัดงานบุญทอดพระป่าสามัคคี เนื่องในวันครบรอบหนึ่งปีขึ้น ในงานนี้มีทั้งสาธุชนชาวไทยและชาวบังคลาเทศมาร่วมงาน ทุกท่านได้นั่งสมาธิกลั่นใจใสๆแล้ว จึงได้พร้อมใจกันทอดพระป่าถวายแด่ศูนย์ปฏิบัติธรรมโอมาน ในเดือนมีนาคม วันมาฆบูชาปีนี้ตรงกับวันพุธที่ เจ็ด มีนาคม ศูนย์ได้จัดพิธีโคมมาฆประทีปและเวียนเทียนเป็นพุทธบูชา สำหรับสาธุชนชาวไทย ซึ่งสามารถปลีกเวลามาร่วมงานได้ และจัดขึ้นเป็นกรณีพิเศษอีก ในวันศุกร์ซึ่งเป็นวันหยุดประจำสัปดาห์ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ที่ทำงานประจำและชาวบังคลาเทศ ได้มาจุดมาฆประทีปและเวียนเทียนเนื่องในวันมาฆบูชาอีกครั้งหนึ่ง ในงานนี้พระอาจารย์เมตตานำนั่งสมาธิ กลั่นใจให้ใสก่อนจุดมาฆประทีปเวียนเทียน และได้อธิษฐานจิตร่วมกัน เดือนเมษายน เดือนของเทศกาลสงกรานต์ ศูนย์จัดให้มีการสรงน้ำพระ รดน้ำดำหัวผู้อาวุโส และจัดให้มีพิธีบุญ ปุพพเปตพลี เพื่อให้สาธุชนได้ทำบุญ โดยการรักษาศีล นั่งสมาธิ และอุทิศส่วนกุศลให้กับบุพการี ญาติมิตรผู้ล่วงลับ จากนั้นสาธุชนจึงได้ร่วมกันทอดพระป่าสามัคคี เนื่องในวันสงกรานต์ และรดน้ำดำหัวกันอย่างสนุกสนาน ในเดือนพฤษภาคม ชาวพุทธบังคลาเทศในประเทศโอมาน ได้อาราธนานิมนต์พระอาจารย์จากศูนย์ปฏิบัติธรรมโอมาน ไปในงานบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องในวันวิสาขบูชา ซึ่งจัดขึ้นที่อัลมาซาฮอลล์ เมืองรูวีกรุงมัสกัต มีชาวพุทธที่ทำงานในประเทศโอมาน ทั้งชาวไทย ชาวบังคลาเทศ ชาวศรีลังกา และชาวอินเดีย จำนวนมากเกือบ สามร้อย ท่าน มาร่วมงาน นับเป็นบุญญาลาภของชาวพุทธที่มีคณะสงฆ์จากวัดพระธรรมกาย ซึ่งเดินทางเพื่อประชุมงานศูนย์สาขาในภาคพื้นตะวันออกกลางจำนวนถึงสี่รูป โดยมีพระครูวินัยทรบัณฑิตวรปัญโยเป็นประธานสงฆ์ ติดตามด้วยพระอาจารย์หัวหน้าศูนย์สาขาในภาคพื้นตะวันออกกลาง มาเป็นเนื้อนาบุญในงานนี้ สาธุชนมีโอกาสได้ปฏิบัติธรรม ฝึกสมาธิแบบเอาใจหยุดนิ่งไว้ที่ศูนย์กลางกาย เป็นเวลา สามสิบ นาที และได้รับฟังพระธรรมเทศนาเรื่องความสำคัญของวันวิสาขบูชา รวมทั้งได้ร่วมกันจุดประทีปโคมไฟ เวียนประทักษิณ บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องในวันวิสาขบูชาด้วย และเนื่องจากในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้เป็นปีอธิกมาส หรือมีเดือนแปดสองหน ทำให้วันวิสาขบูชาของไทยเรามาตรงในวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ศูนย์ปฏิบัติธรรมโอมานจึงได้กำหนดจัดให้มีงานบุญพิเศษ เนื่องในวันวิสาขบูชาขึ้น เพื่อเปิดโอกาสให้ชาวไทยได้มาร่วมกันสร้างบุญและจุดประทีปโคมไฟ เวียนเทียนถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในวันวิสาขบูชาอีกครั้งหนึ่ง ในเดือนสิงหาคม มีงานพิเศษสำคัญในวันที่ สาม สิงหาคม สาธุชนชาวบังคลาเทศได้กำหนดวันจัดงานบุญเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา ที่อันมาซาฮอลเมืองรูวีกรุงมัสกัต และได้อาราธนานิมนต์พระอาจารย์จากศูนย์ปฏิบัติธรรมโอมานไปเป็นประธานสงฆ์ ในงานนี้มีชาวพุทธในโอมานมาร่วมทำบุญมากถึง สามร้อย ท่าน พระอาจารย์ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกาย เสร็จแล้วจึงแสดงพระธรรมเทศนาถึงความสำคัญของวันอาสาฬหบูชา สาธุชนได้ร่วมในพิธีถวายผ้าอาบน้ำฝน เนื่องในวันเข้าพรรษาพร้อมกันไปด้วย บุญพิเศษที่สำคัญในปีนี้คือ งานบรรพชาสามเณรครั้งแรกในประเทศโอมาน ซึ่งเกิดขึ้นเนื่องจากการที่มีพระภิกษุจำพรรษาตลอดไตรมาสที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมโอมาน ซึ่งชาวพุทธบังคลาเทศถือว่าเป็นมหามงคลที่จะได้จัดงานทอดกฐินหลังจากวันออกพรรษาแล้ว ด้วยความศรัทธาอย่างแรงกล้านี้ ผู้นำบุญชาวบังคลาเทศสองท่าน คือมิสเตอร์ดิปูบารัว และมิสเตอร์ซีมูบารัว ได้ตัดสินใจลางานเข้าบรรพชาเพื่อศึกษาสมณธรรมและปฏิบัติสมณกิจที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมโอมานเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ โดยมีกัลยาณมิตรนงลักษณ์นาคสม และกัลยาณมิตรโชติกาธรรมโชติการเป็นเจ้าภาพในพิธีบรรพชาที่จัดขึ้นครั้งนี้ พิธีบรรพชาได้จัดขึ้นในวันที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์รณภพ โชติลาโภ จากวัดพระธรรมกาย เดินทางมาเป็นพระศีลาจารย์ สาธุชนชาวไทยและชาวบังคลาเทศได้ร่วมในพิธีขลิบปอยผมนาค พิธีขอศีล พิธีบรรพชา เมื่อเสร็จพิธีแล้ว สาธุชนทุกท่านได้ร่วมใจกันตักบาตรถวายไทยธรรม และได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับสามเณรที่ได้บรรพชาเป็นประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ และในวันที่ เก้า พฤศจิกายน ชาวบังคลาเทศนำโดยมิสเตอร์ซูลานบารัว ได้ร่วมกันจัดงานอย่างยิ่งใหญ่เพื่อให้สาธุชนได้ร่วมกันทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถวายศูนย์ปฏิบัติธรรมโอมาน ซึ่งจัดขึ้นณ อัลมาซาฮอลล์ เมืองรูวี กรุงมัสกัต ในงานนี้มีชาวไทย ชาวบังคลาเทศ ชาวศรีลังกา และชาวอินเดียมาร่วมงานจำนวนมากเกือบพันท่าน และเป็นบุญญาลาภของชาวพุทธในโอมานอย่างยิ่ง ที่ในงานนี้มีพระมหาเถระชาวศรีลังกา พระมหาเถระชาวอินเดีย และพระเถระจากไทย จำนวนเก้ารูปมาเป็นเนื้อนาบุญ นับว่ามีคณะสงฆ์มาร่วมงานมากที่สุดเท่าที่เคยมีมา จึงนับเป็นประวัติการที่จะได้จารึกไว้ว่า มีการบรรพชาสามเณรชาวบังคลาเทศจำนวนสองรูป และมีการทอดกฐินสามัคคีประจำปีของชาวพุทธ ซึ่งเกิดขึ้นครั้งแรกในรัฐสุลต่านโอมาน ส่วนสาธุชนชาวไทยนั้นได้จัดทอดพระป่าสามัคคีในเทศกาลกฐินขึ้น ในวันที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในปีนี้มีคณะสงฆ์ร่วมในพิธีมากถึง หก รูป มีกัลยาณมิตรรามบุปผาราช และกัลยาณมิตรนงลักษณ์นาคสม เป็นประธานทอดพระป่า นอกจากบุญพิเศษที่จัดขึ้นแล้ว พระอาจารย์ยังได้เมตตาสอนสมาธิปฏิบัติเป็นภาษาอังกฤษ ให้กับสาธุชนทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เช่น มิสเตอร์เบนจามินเทน ชาวมาเลเซีย มิสเตอร์ไบรอันเนส ชาวอเมริกัน มิสเตอร์ลีและมิสซิสเจนนี่ ชาวอังกฤษ ซึ่งได้สนใจมาฝึกสมาธิตามแบบวิชาธรรมกาย ศูนย์ได้จัดขึ้นเป็นประจำในภาคบ่ายของวันอังคารและวันอื่นๆที่สาธุชนสะดวก นอกจากนี้แล้ว พระอาจารย์ยังรับกิจนิมนต์ไปประกอบพิธีบุญที่บ้านของเจ้าภาพ เนื่องในโอกาสต่างๆ เช่น วันคล้ายวันเกิด วันเปิดกิจการ ตลอดจนงานฌาปนกิจเป็นกรณีพิเศษอยู่เนืองๆ สำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นประจำนั้นได้แก่ บุญบูชาข้าวพระประจำเดือน ศูนย์จัดพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับพิธีของวัดพระธรรมกาย ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ต้นเดือน และถ่ายทอดสดผ่านช่อง ดี เอ็ม ซี ไปทั่วโลก พิธีบูชาข้าวพระที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมโอมานจะเริ่มตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป มีเจ้าภาพบูชาข้าวพระได้แก่ ภัตตาคารเมจิอร่อยไทย กัลยาณมิตรโชติกาธรรมโชติการเป็นต้น สำหรับบุญประจำวันศุกร์ซึ่งเป็นวันหยุดประจำสัปดาห์นั้น มีสาธุชนชาวบังคลาเทศมาทำบุญไม่เคยขาด โดยพิธีในภาคเช้า หลังจากบูชาพระรัตนตรัยแล้ว จะมีการอาราธนาทั้งศีลแปดและศีลห้า ตามด้วยพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ในภาคบ่าย หลังจากรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันแล้ว พระอาจารย์จะเมตตานำนั่งสมาธิ ฝึกปฏิบัติตามหลักวิชาธรรมกาย เสร็จแล้วจึงแสดงพระธรรมเทศนา หากวันศุกร์ใดตรงกับวันพระ พระอาจารย์จะได้นำสาธุชนสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร และสาธุชนชาวบังคลาเทศที่มาทำบุญเป็นประจำนี้ ยังได้รวบรวมปัจจัย ถวายเป็นกองทุนค่าเช่าสถานที่เป็นประจำเดือนทุกเดือนอีกด้วย สำหรับพิธีบุญภัตตาหารประจำวันนั้น สาธุชนชาวไทยผลัดเปลี่ยนกันรับบุญเป็นประจำทุกวัน โดยมีกัลยาณมิตรประภัยนามกระโทก รับบุญเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารประจำวันอาทิตย์ กัลยาณมิตรดวงพรแมนเมือง รับบุญเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารประจำวันจันทร์ กัลยาณมิตรสมจิตบุปผาวาท รับบุญเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารประจำวันอังคาร กัลยาณมิตรสรุตาศิระวันธนานนท์ รับบุญเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารประจำวันพุธ กัลยาณมิตรเยาวมานนามบุญลือและคณะ รับบุญเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารประจำวันพฤหัสบดี กลุ่มผู้นำบุญชาวบังคลาเทศ รับบุญเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารประจำวันศุกร์ กัลยาณมิตรกัญญารัตน์ วุฒิหาสะ รับบุญเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารประจำวันเสาร์ และภัตตาคารเมจิอร่อยไทย รับบุญถวายภัตตาหารเช้าตลอดทุกวัน นอกจากนี้ยังมีเจ้าภาพรับบุญกองทุนเศรษฐีถาวรได้แก่ กัลยาณมิตรชาลินีฟิชเชอร์ กัลยาณมิตรโชติกาธรรมโชติการ กัลยาณมิตรนงลักษณ์นาคสม และกัลยาณมิตรชลดาบุญศรีโรจน์ ซึ่งนอกจากจะเป็นเจ้าภาพกองทุนเศรษฐีถาวรแล้ว ยังเป็นประธานกองบุญยานพาหนะสำหรับพระอาจารย์และเจ้าหน้าที่ ที่เดินทางเพื่อสับเปลี่ยนและต่อวีซ่าอีกด้วย สำหรับในวันสิ้นปี สาธุชนชาวไทยได้ร่วมกันมานั่งสมาธิและสวดมนต์ข้ามปี เพื่อทบทวนบุญที่ได้สั่งสมกันมาตลอดทั้งปี เป็นการส่งท้ายปีเก่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และต้อนรับปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ร่วมกันอธิษฐานจิตด้วยใจที่แจ่มใสเบิกบาน จึงนับได้ว่าศูนย์ปฏิบัติธรรมโอมานได้เปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนได้สั่งสมบุญทั้งการทำทาน รักษาศีล และการปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึงพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ยิ่งขึ้นในอีกปีหนึ่ง